สวัสดีค่ะช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับร้านค้าเพิร์ลนะคะ ประจำวันที่ สิบสอง กันยายน สองห้าหกเจ็ด นะคะ เออก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้านแล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ หากคุณกำลังมองหาร้านรับเติมเกม Black Desert แล้วแล้วก็แม่บ้านขออนุญาตแนะนำร้าน Super Special Shop นะคะ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะคะ แล้วก็ไม่ต้องใช้ ไอ ดี Password ด้วยนะคะ เพียงแค่ส่งลิงก์ให้กับทางร้านเท่านั้นเอง วิธีการเติมนะคะ ก็สามารถดูตรงคลิปของแม่บ้านได้เลย หรือว่าจะสอบถามโดยตรงกับทางร้านได้เลยนะคะ ทางร้านนะคะมีช่องทางติดต่อสองทางด้วยกันคือทาง ไลน์ แอดนะคะ แล้วก็เพจ Facebook นั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ส่วนเรื่องเรทราคานะคะ สามารถเช็คได้ตามนี้เลย หรือว่าเช็คกับทางร้านได้นะคะ เพราะว่าเรทราคาเนี่ยมันจะมีขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดเวลานะคะ ซึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอด เพราะฉะนั้นก่อนเติมทุกครั้งแนะนำให้ถามทางร้านก่อนนะคะ หากแจ้งว่าตามมาจากช่องแม่บ้านติดเกมเขามีส่วนลดให้ด้วยนะคะสำหรับแพ็คใหญ่สุดนะ อ่ะวันนี้นะคะก็มีการลดราคาชุดให้นะคะสำหรับชุดใหม่ปี สองห้าหกเจ็ด เกือบทั้งหมดเลยเนาะก็มีหลายๆชุดเลยถ้าใครแบบเออยังไม่ได้ซื้อชุดไหนและเล็งอะไรไว้อยู่เนี่ยแนะนำให้ซื้อนะคะเพราะราคาเหลือแค่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะก็จะมีชุดอะคาเดเมียนะคะที่มีทั้งตัวเลยทั้งชายหญิงและน้องชายนะคะชุดกุหลาบดำนะคะมีเฉพาะตัวละครหญิงทั้งหมดเนาะชุดเอลเดอร์บูของผู้ชายนะคะแล้วก็ชุดภาคเรียนพิเศษนะคะมีทุกตัวละครชุดราชินีกุหลาบนะคะสำหรับตัวผู้หญิงนะคะแล้วก็ชุดเซเรนสำหรับตัวผู้หญิงชุดเมเมนโตโมรีสำหรับตัวผู้หญิงนะคะหรือชุดแม่ชีแล้วก็ชุด ซี เอ Lost ของผู้ชายนะคะแม่บ้านกดดูไม่ได้ มันไม่ดู <laughs> กล่องชุดเซเลนเทียสนะคะของตัวผู้ชายแม่บ้านต้องไม่เข้าตัวผู้ชายมาดูอะเนาะซึ่งต้องขออภัยด้วยนะคะแล้วก็ชุดโพเอตนะคะของตัวละครหญิงเด้อ ก็จะประมาณนี้ฮะ แล้วก็วันนี้นะคะห่อสารพัดประโยชน์แบบสี่สิบห้าวันนะคะเหลือสามร้อยสามสิบบาทนั่นเอง แล้วก็แพ็กเกจรวมห่อนะคะแปดร้อยเจ็ดสิบสี่บาทได้รับห่อหินก้อนที่น่าอัศจรรย์สามห่อห่อหินก้อนที่ล้ำค่าสามห่อห่อสารพัดช่างที่น่าอัศจรรย์สามอันนะคะ <laughs> เจอแล้วก็มีห่อเออแล้วก็มีหินคอนให้ไปเลยจุกๆสามร้อยอันนะจ๊ะที่เหลือก็คือสุ่มนะคะก็ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ได้เยอะๆนะคะจะได้คุ้มๆ แล้วก็ต่อไปพอของคามาซิลแบบ เอ่อสิบห้าบวกเจ็ดวันเป็น นั่นแหละ <laughs> อย่าให้คิดเลขเลยเพอร์พิษฉันเหนื่อยราคาสามร้อยบาทนะคะก็คือคุ้มนะคะเพราะว่ามันได้เยอะขึ้นแล้วก็สามารถเลือกได้อีกว่าจะเอาอะไรแบบเจ็ดวันนะคะซึ่งก็จะมีความคามาซิลเจ็ดวันหนังสือแห่งโอมุนเจ็ดวันนะคะแล้วก็มีตำราต่อสู้และแบบดำรงชีวิตเจ็ดวันเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าถามแม่บ้านว่าเลือกอะไรคุ้มก็จะเชียร์เป็นไม่พอคามาซิลก็หนังสือละโอมุนนะคะเพราะว่าตำราต่อสู้พวกนี้มันไม่คุ้มค่าที่จะเสียเงินเนาะรอแจกดีกว่า อ่า อันนี้ก็เป็นแพ็กเกจโอมูลสิบห้าบวกเจ็ดเหมือนกันราคาสามร้อยบาทนะคะ แล้วก็เหมือนกันเลยเลือกได้เลยว่าจะเอาอันไหนเพิ่ม อันนี้ก็แล้วแต่จะเลือกนะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เลย แพ็กเกจหินคอนรายวันนะคะ ราคาแปดสิบเอ็ดบาท เอ่อ เป็นหินคอนสองร้อยอัน แล้วก็ห่อหินคอนที่น่าอัศจรรย์เอาไปสุ่มนะคะ แพ็กเกจลูกแก้วของ ที อาร์ นะคะ ราคาสามร้อยหกสิบบาท รับไปเลยลูกแก้วของ ที อาร์ สิบอันนะคะ อันนี้คุ้มอยู่ ความทรงจำของช่างสามร้อยเก้าสิบสี่บาท รับไปเลยความทรงจำของช่างหนึ่งร้อยอันจ้า แพ็กเกจพาหนะนะคะสามร้อยหกสิบบาท ได้รับใบเปลี่ยนทักษะพาหนะสิบใบ เอ่อ เลือกเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่ง ว่าจะเอาใบเปลี่ยนทักษะพาหนะสิบใบ หรือใบกำหนดทักษะพาหนะหนึ่งใบนะคะ อันนี้ค่อนข้างคุ้มค่ะ เลือกอันไหนก็ได้คุ้มทั้งคู่นะคะ เพราะว่าใบกำหนดทักษะพาหนะเนี่ยปกติราคาใบละเจ็ดร้อยห้าสิบบาท อันนี้ลดให้เหลือสามร้อยหกสิบบาท แล้วก็ใบเปลี่ยนทักษะพาหนะเนี่ยหกร้อยบาทนะคะสิบใบ อันนี้ก็ถือว่า คุ้มค่ะ เหมือนซื้อห้าใบแถมห้าใบนี่ก็แล้วแต่จะเลือกนะ ว่าจะเอาอันไหนคุ้มทั้งคู่ แล้วก็แต่ข่าวมาในตำนานค่ะ ลดราคาเหลือสามร้อยหกสิบหกบาทแล้วจ้า ซึ่งแต่ข่าวมานะ ก็อันนี้ก็เป็นทางเลือกนะ ถ้าใครจะซื้ออันนี้ก็ได้ หรือใครจะไปซื้อบัตรผ่านซีซั่นก็ได้นะคะ ถ้ามีใบลดอะ เพราะว่าบัตรผ่านซีซั่นมันได้แฟร์ด้วยเนาะ ได้อย่างอื่นด้วย ก็แล้วแต่จะเลือกนะจ๊ะ เพราะว่าตอนนี้มันมีกิจกรรมของซีซั่นเข้ามาอยู่นะคะ ก็แนะนำให้ไปเล่นกันนะแล้วก็ต่อไปพรบวกน้ำตาของเอลิออนนะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาท ได้รับน้ำตาของเอลิออนไปเลยสี่สิบขวดค่ะ ก็เป็นน้ำตาแล้วก็พรนะคะ อ่ะ เอ่อ อ่างเป้าเสริมประสิทธิภาพเรืองแสงหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองอันนะคะ ราคาแปดสิบบาท เอาไปสุ่มนะฮะ ว่าจะได้อะไรนะฮะ <laughs> โอเค อันนี้ไม่หนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ใบละแปดสิบบาท ส่วนเมื่อกี้หนึ่งแถมหนึ่งอันนี้หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบบาทรับไปเลยยี่สิบห่อนะคะ แล้วก็ฉลองประเทศรุ่งอรุณโซค่ะ ก็จะมีชุดพรีเมียมห้าบวกห้าเป็นสิบชุดในราคา สี่พัน บาท แล้วก็ประเทศแห่งรุ่งอรุณสอง ชุดพรีเมียมห้าบวกสามเป็นแปดชุดในราคา สี่พัน แพ็กเกจเลือกของขวัญตามใจราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท เลือกได้สองอย่างว่าจะเอากล่องเลือกรับชุดพรีเมียมสองกล่องหรือน้องเมดห้าตัว หรือนักเวทกอปปี้ห้าตัวเลือกได้สองอย่างนะคะ ก็คือจะเลือกซ้ำก็ได้นะคะ ก็จะเป็นชุดสิบชุด หรือว่าน้องเมดห้าตัว เออ น้องเมดสิบตัว หรือจะเลือกผสมกันก็ได้นะคะ ต่อไปห่อสารพัดประโยชน์หนึ่งร้อยแปดสิบวันนะคะ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาท ถือว่าคุ้มนะคะ เพราะว่าราคาเต็มมันคือ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทเด้อ ไปเปลี่ยนชื่อตัวละครหนึ่งบวกหนึ่งเหลือสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ เอ่อใบแลกเปลี่ยนชื่อตัวละครในตระกูลนะคะ เหลือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทเป็นหนึ่งบวกหนึ่งแล้วก็อันนี้เป็นเรียนเสริมสำหรับคนที่พลาดนะคะและอยากจะเอาเงินปาเข้ากิจกรรมโอมุนนะคะ ก็ราคาใบละหกสิบบาท เครื่องเรืองประเทศโอมุนนะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาท บางอันก็เจ็ดสิบนะจ๊ะ ต่อไปใบขยายคลังนะคะ ที่เอ่อโซนนั่นเองก็จะมีบุกโพหมู่บ้านโกดูถนนยุกโจนะฮะ ประมาณนี้แล้วก็มีใบขยายที่พักคนงานใบขยายคอกม้าใบขยายท่าเรือโอเค อืมกล่องเพร์ลเหมือนเดิม half โอเค แล้วก็อันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอดูก่อนอันนี้ซื้อเพร์ลแถมคูปองโอเค รอหนึ่งแถมหนึ่งอยู่นะ <laughs> ต่อไปนะคะน้องเมย์ลดราคาเหลือสองร้อยห้าสิบหกบาทนะคะ โอ้แล้วเต็นท์ลดราคาอยู่นะยังลดอยู่ถึงวันที่สิบเก้ากันยายนนะคะเหลือ หนึ่งพันสองร้อย บาทถ้าใครมีคูปองลดราคาอะไรใดๆลดได้อีกนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมมาดูมาเช็คอันนี้ด้วยนะฮะแล้วก็ชุดเบอร์เซิร์กเอ่อชุดกรีฟิตแล้วก็ใบเปลี่ยนรูปลักษณะน้องพักนะคะอยู่ถึงวันที่สิบเก้ากันยายนนะคะ โอเค อ่ะ สำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ เอ่อโอเคสำหรับใครท่านไหนก็อย่าลืมกด Like กด share กดติดตามช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่เด้อบ๊ายบาย